สวัสดีครับ อยู่กับเบิร์ดเสกเกษตรหลังบ้านนะครับ วันนี้ 28 มิถุนา64 นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุด สุดสัปดาห์นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับมา รับชม เกี่ยวกับ บ่อหอยเชอรี่นะครับ หอยโข่งหอยเชอรี่นะครับ ของเรานะครับ ที่ท่านเห็นสีชมพูนั้นก็เป็นไข่ ของหอยเชอรี่นะครับ อันนี้ก็ คือต้องบอกตรงนี้ก่อนคือเดิมทีตรงนี้ ผมได้ซื้อหอยโข่งนะหอยโข่งเนี่ยมันจะออกสีดำๆน้ำตาลนะน้ำตาลเข้มนะ เอามาปล่อยเนาะ ไข่ของหอยโข่งเนี่ยเขาจะเป็น สีขาวนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ เห็นตรงมุมนะครับ ตรงมุมนั้นคือไข่ของหอยโข่งนะครับ ทีนี้ คุณแม่นะครับเขา ได้ซื้อ หอยนาครับมีคนเอามาขายบอกหอยนานะครับเอามา แล้วก็ซื้อมาแล้วก็เอามาปล่อย ก็ตัวยังเล็กเนาะ มาปล่อยได้ 3-4 วันไข่ออกมาเต็มเลยครับ ไข่สีชมพูแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่ หอยนานะครับน่าจะเป็นหอยเชอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ไข่เต็มเลยครับ เพราะจากที่เคยทราบมาก็คือไข่เชอรี่เขาจะเป็นสีชมพูเนาะ ไข่หอยโข่งนาก็น่าจะเป็นสีขาวนะ ใครรู้ตรงนี้ช่วย แจ้งอีกทีนะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะ จากที่คลิปก่อนนะครับก็บ่อนี้ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า เป็นการเลี้ยงแบบ ผสม นะ มีหอยโข่งนะที่แรกนะแล้วก็แม่เขาก็เอาหอยเชอรี่มาปล่อยด้วย นะแล้วก็ มีกุ้งฝอยนะ ดักมาแล้วก็มาปล่อยนี่ครับแล้วก็ ปล่อยปลาสลิดไป2ตัวนะไว้ให้กินยุง แล้วก็ มีพวกปลาหางนกยูงนะครับปลาหางนกยูงเต็มเลยครับมันขยายพันธุ์เร็วมาก เห็นแต่ลูกปลาหางนกยูงเต็มนะครับ นะครับ ก็จะมีปูครับ ลูกปูเขาจะซ่อนนะครับเขาจะแอบอยู่นะครับนี่ครับ ช่วงที่ฝนตกหนักก็น่าจะออก ไปได้หลายตัวนะครับสำหรับปูนะครับ คือตัวที่ใหญ่ๆมันจะออกตรงมุมนะครับเนี่ยครับ มันจะไต่ตรงมุม บล็อกที่เราก่อเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็ มาใหม่ๆเลยก็คือได้ ปลานิลนะครับ นี่ลูกปูเนาะ นี่ครับ ลูกปูครับ ตอนนี้ถ่ายช่วงกลางวันเนาะแดดมันแรงนะอาจจะไม่ชัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนั้นก็ทำเป็นที่หลบนะ เอากระเบื้องมา ทำเป็นที่หลบให้เขานะครับ ข้างก็หอยเชอรี่ไข่หอยเชอรี่เต็ม นอกจากนี้ก็จะมีปลานิลนะครับ ปลานิลไม่รู้กี่ตัวนะครับ น่าจะไม่ถึง100ครับเพราะว่า มันเป็นโครงการของหมู่บ้านนะครับ อันนี้รอยตรงนี้คือไม่แน่ใจว่าเป็น ลูกปูตาย หรือว่าเขาลอกคราบ เดี๋ยวดูอีกทีนึง ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าตายหรือลอกคราบนะครับ แต่เนื้อข้างในไม่มีนะครับ อาจจะลอกคราบก็ได้นะครับ ก็คือยังไม่สันทัดเรื่องปูนะครับก็เลี้ยงแบบ เลียนแบบธรรมชาติ นะครับ ส่วนนั้นบนตรงนี้เราก็ จะปลูกผักบุ้งนะครับตอนนี้ก็เอาปุ๋ยคอกมา ตากฆ่าเชื้อแล้วครับ นะครับแล้วก็มาดูไอ้ บ่อทดลองนะครับบ่อปลาสลิดทดลองของเรานะครับ บ่อประมาณ น่าจะเกือบ3 เมตรนะครับ3 เมตรคูณประมาณ ตีไป2 เมตรแล้วกันแต่ไม่ถึงหรอกน่าจะเมตรกว่าๆนี่แหละ นะครับ ก็คือมีสมาชิกท่านหนึ่งถามว่า ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยไหมนะครับ ผมเลี้ยงมาก็ เดือนหน้าเนี่ยครับจะครบปีหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งถ่ายน้ำไปรอบเดียวเองนะครับ นอกนั้นก็ อาศัยน้ำฝนนะครับที่ตกลงมานะครับ ลักษณะน้ำเขาก็จะเป็นแบบ สีเขียวนะครับ เป็นน้ำสีเขียว นะ ตอนนี้จะยังไม่ได้จับ ปลามา ดูนะครับว่าโตขนาดไหนแล้วนะครับเพราะเราเป็นบ่อทดลองครับเลี้ยงแบบ ทดลองไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ที่สังเกตเห็นคือมันมี หวอดนะครับ มีฟองหวอดขึ้นมานะครับแบบว่า ฟองหวอด เหมือนกับพวกปลากัดนะครับเขาจะวางไข่ครับนี่ครับ เนี่ยไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่ากลัวโทรศัพท์ตกน้ำก็กลัวนะครับ นี่ครับ ฟองหวอดก็มีหลายฟองอยู่นะ ครับข้างในนั้นก็มีครับนี่ นะครับฝั่งนี้ก็มี นี่ครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีครับ ฟองหวอดแบบนี้แสดงว่าเขา ทำเพื่อวางไข่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า มีลูกหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้จับดูนะครับ ก็คงต้องปล่อยไปสักพักครับรอ หน้าแล้งนะครับ บ่อนี้รอให้หมดฝนนะครับ เผื่อไข่ นี้มัน ฟักลูกนะครับถ้าวิทย์ออกตอนนี้กลัวว่าลูกมันจะติดไปด้วยนะครับ ก็ต้องรอหน้าแล้งนะครับเดี๋ยว จะมาวิทย์ดูนะครับ จะมาวิทย์ดูว่าปลาเราได้ขนาดไหนแล้วนะครับ หน้าแล้งก็ตกไปปีกว่าแล้วเลี้ยง ปลาสลิด นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นะ สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ ยังไม่สามารถจับปลามาดูได้นะครับ ต้องรออีกนะครับอีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ 3-4 เดือน หมดหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวจะจับปลามาดูกันนะครับมาอัปเดตกันนะครับ แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไอ้ตรงนี้ผมจะเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยตรงบ่อใหญ่นะครับบ่อที่เพิ่งฉาบปูนเสร็จไปนะครับ บ่อประมาณ8 คูณ 3 เมตรครับ เดี๋ยวจะไปไว้บ่อโน้นนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับแต่ก็ จะอัปเดตนะครับอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ นะครับ พื้นที่เรา มีน้อยครับ ก็พยายามใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ